เป็นมหกรรมการออกบูธจำหน่ายแพ็กเกจท่องเที่ยวไว้รับรองความต้องการลูกค้าทุกกลุ่มไว้มากที่สุดสำหรับบริษัท เบสท์อินเตอร์เนชั่นแนล ทราเวลแอนด์เอเจนซี่จำกัด โดยคุณบุ๋มกุลชรีปรียาดีกุล กรรมการบริหารที่ร่วมออกบูธในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 30 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ล่าสุดในวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้เชิญคนดังสายมูได้แก่ซินแสเป็นหนึ่ง หมอปลายพรายกระซิบ และนางแบบนักแสดงชื่อดังอย่างจีน่าวิรยา มาร่วมแชร์เทคนิคไปมูกับทัวร์ยังไงให้ปังกับ 3 คนดังดังกล่าวนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่แบบสนุกอีกวันหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าดารา สายมูระดับประเทศนะคะ ให้เกียรติมาร่วมงานกับบุ๋มนะคะก็ถือว่าสองท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่เคยทำร่วมงานกันกับเบสมาไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีนะคะ แล้วก็ไปทัวร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จีน่าอีกคนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนลูกสาวแหละเราไปเที่ยวด้วยกันมาบ่อยแล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่เราเข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยบุ๋มก็เตรียมโปรแกรมแล้วก็โปรโมชั่นมากกว่า100เส้นทางนะคะ มาลดแลกแจกแถมนะคะ แล้วก็ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ที่บอกว่ารางวัลมูลค่าทองคำ12 เส้นนะคะ ได้ไปเลยคนเดียวนะคะ ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็ iPhone 16 Pro Max แล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงรูดบัตรเครดิตในงานนะคะ ไม่ชาร์จค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้มาประมาณจริงๆเราตั้งเป้า 4 วัน 200 ล้านนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะประมาณ 40% แล้วค่ะว่าสำหรับช่วงวันครึ่งนะคะ ก็ลองมาลุ้นที่เหลือนะคะ ก็พยายามตั้งใจค่ะ เพราะว่าเราก็เจอกันแค่ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นเอง
จริงๆต้องบอกว่า ด้วยความที่เราก็คือเป็นสายมูเป็นคนเสาะแสวงหาโปรแกรมในเรื่องราวของสายมูต่างๆพอมาเจอเบสเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคือ เขาพาไปเที่ยวจริงพาไปใช้ ในสถานที่จริงๆในทุกเรื่องราวทั้งหมดแล้วต้องบอกมีโอกาสได้ร่วมทริปกันคราวนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะใครที่เป็นสายมูฟังดีๆนะคือ Best International เนี่ยชื่อก็บอกแล้วคือ Best ดังนั้นทุกโปรแกรมที่เป็นสายมูเขามีหัวหน้าทัวร์ที่รู้และเชี่ยวชาญและแน่นอนคุณมางานเนี่ยคุณมาเจอโปรแกรมมูต่างๆเนี่ยคุณสามารถซื้อได้อย่างมั่นใจค่ะ
กำลังจะมี plan ไปทัวร์กับเบสค่ะ แต่ว่ายินดีมากๆเลยนะคะ ที่รายการพี่บุ๋มมาลงที่ช่องอมรินทร์ทีวีค่ะ อยากไปไหนกับเบสจริงๆอยากไปทุกที่เลยนะคะ แต่ว่าอยากเป็นทริปที่พาคุณแม่ไปด้วยคุณแม่อยากไป
ก็ของปายนะคะร่วมงานกับพี่บุ๋มกับอาจารย์เป็นหนึ่งมาก็พักหนึ่งแล้วนะคะก็รู้เลยว่าเบสนะคะทำทุกอย่างแบบว่ามีรายละเอียดมี
ค่ะ
detail แล้วก็นึกถึงคุณภาพไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการกินการเดินทางทุกอย่างเลยนะคะ ก็มั่นใจในเบสนะคะ แต่ว่าไปอ่ะมีทริป อยากให้เบสอะจัดให้ในเรื่องของการที่ไปจะไปแก้บนส่วนตัวในครอบครัวของไปเองก็คืออยากไปอียิปต์นะคะนี่อยากไปแบบ private เลย
ค่ะจริงๆก็จีน่าก็เป็นลูกรักเบสอยู่แล้วนี่ เรตติ้งก็สูงสุดอยู่แล้วนี่แต่ว่าก็จริงๆจะบอกว่าตัดสินใจเลือกเบสได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยจากที่จีน่าคลุกคลีอยู่กับเบสอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ คุณภาพเนี่ยเกินคำว่าพรีเมียมจริงๆ ไม่ว่าจะอาหารการกินโรงแรมต่างๆนะคะแล้วก็เงินที่เสียไปเนี่ยรับรองได้ว่าอิ่มเอมกับบรรยากาศและภาพและความรู้ที่ได้ไปครบถ้วนแน่ๆค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ Best International ค่ะ
ก็ฝากนะคะ Best International นะคะ บริษัทบุ๋มเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เนี่ย4วันที่เรามีการจัดบูธมาเนี่ยเรายกทัพนอกจากดารานักแสดงแล้วเราก็ยังพาตัวแทนจำหน่ายถึง 24 บริษัทชั้นนำ มาออกบูธด้วยกันนะคะ เตรียมโปรแกรมไว้สำหรับต้อนรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็มีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมที่ทางเบสเนี่ยคลอดออกมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางพิเศษอย่างเช่นคาซัคสถานนะคะ หรืออื่น ๆ เนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าเราก็พร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะคะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวนะคะ เชิญชวนมาใช้จ่ายเงินนะคะให้หาความสุขให้กับทุกท่านแล้วก็ครอบครัวนะคะ ไปกับ Best International นั้นเราก็การันตีนะคะ ในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ความแข็งแรงของบริษัทค่ะ